ครับตอนนี้นะครับมาที่แฟชั่นไอแลนด์เขาเรียกอะไรนะแฟชั่นไอแลนด์นะครับก็มาเดินเดินอยู่ก็มีอาการหิวข้าว
ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมแม่
อยู่คนเดียวนะ
พ่อหิวคนเดียวขาสั่นหมดแล้วเนี่ย แล้วตอนนี้ก็
เลือกอาหารอยู่
นี่คือเรามาร้านอะไรเนี่ย
เด็กเคฟ
แหลม
ฮะ The Cape
แหลมเจริญซีฟู้ด
อ๋อ เป็น
มีส้มตำด้วยนะ
ฮะมี
ส้มตำปูม้า
ส้มตำอีกแล้วเหรอ
เห็นแวบๆไปเนี่ย
จะปลอดภัยไหมส้มตำปูมา
อยากกินอ่ะ
ครับ แม่รู้สึกยังไงอีกละ
หาของกินอยู่
ตอนนี้นะครับน้องฟิวมีอาการ ปวดท้องใช่ไหมน้องฟิวบิดๆนะครับน้องฟิวบอกต้องการน้ำมะนาวด่วนที่สุดนะครับเท่าที่จะด่วนได้
เอาป่ะปลาหมึก
นี่ไง
ก็ที่เจอบอกว่าเอามะนาวมาต้องเอา
ส้มตำไทยนี่คือตำไทยอะ
อืม
เพราะว่าหนูเมารถนะเนี่ยลูก
ไม่ได้เมา
ไม่ได้เมานะคะ ปวดท้องบิดๆใช่ไหมคะ
รู้สึกว่ากลืนน้ำลายบ่อยๆปะ
พี่ฟิล์ม
ไม่อ้วกอย่างเงี้ยสภาพเนี้ยไม่อ้วก
แล้วพี่ฟิล์มสั่งอะไรอยู่พี่ฟิล์มอ่ะ
กำลังจดอยู่นะคะ
อันนี้อะไรอ่ะ
มีอย่างหนึ่งก็คือส้มตำ
ไม่เป็นอะไร
ตำไทย
นี่อันนี้น่าจะอร่อยนะของรสเป็นหนัก
อันนี้ไม่ใช่เฟรนช์ฟรายนะฟิล
เอาห่อหมกอ่ะ
อะไร
ห่อหมกปลากระพง
ห่อหมกแล้วแม่
เอ้ยปลาอินทรี ห่อหมกปลาอินทรี
เหมือนเคยกินที่ร้านโน้นเลยนะ
ที่แบบ
เพราะว่าร้านนี้น่าจะอร่อยนะครับ
พี่ฟิล์มปลาอะไรอ่ะ
แต่ไม่เคยมาลองเหมือนกันนะ
แดดเดียว ร้านยา
มีอะไรมั่ง
มีทอดมันปลากรายส้มตำไทยห่อหมกปลาอินทรี
แล้วก็ผัดอะไรดีเดี๋ยว
โอ
ลองชิมนะลูก้ถ้าไม่เจ๋งเดี๋ยวปรุงใหม่
ย อ้าวโหป้าใจดีมากเลยป้าบอกไม่เจ๋งเดี๋ยวปรุงใหม่ ปื๊ดเดียวนี่หายเลยนะหายมึนหัวนะลูก
เอา ข้าวมาโถนึงแล้วเอา
ใช้ได้ไหมคะอร่อยไหม โอ้ยดิ้นเลย หายเลยอ่ะแม่ จืดเดียว
แค่นี้นะ
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะ
พี่ฟิล์มจด ปลาหมึกชุบแป้งทอดยัง
จดแล้วจดแล้ว
อร่อยไหมคะน้องฟิว
กาฟิลนะคะจะสั่งทอดมันกุ้งจะบอกฟิลว่าอะไรนะอยากกินปลาหมึกชุบแป้งทอด คงจะได้กินอยู่หรอกนะทอดมันกุ้ง
ดูขวดน้ำเขาแค่ขวดน้ำก็จะไม่เหมือนที่อื่น
เป็นไงอ่ะแม่
นี่ไง
สี่เหลี่ยมเหรอ
สี่เหลี่ยมแล้วก็ฝาสีส้ม
โอ้โหแล้วถ้าที่อื่นอ่ะ
เออมีหลายสี
น้องฟิวคะดีขึ้นยังลูก
ไม่จริงอ่ะ หนูจะกินปลาหมึกชุบแป้งทอดใช่ไหมแต่คิดว่ามันมีหลายแบบไงก็เลยกินแบบอันง่าย
นั่นง่ายสุดแล้วเหรอ
ๆคือเรากุ้งชุบแป้งทอดอ่ะ
ตอนนี้นะครับพี่ฟิล์มทำเนียนนะครับกินน้ำมะนาวน้องฟิวนะครับ อร่อยไหม
มันมะนาวจริงๆ
มันขม
ไหน
เฮ้ยแม่แต่ของใส่เนี่ยมันก็หวานๆนะ
มันขมนิดนึง มันขมนิดนึง
กินแก้เลี่ยน
มันมะนาวสดๆอ่ะ
ใช่ไหมกินแก้เลี่ยนได้น้องฟิว
เดี๋ยวน้ำเปล่ามากินกับแม่ก็ได้
เทสโก้โลตัสอะไรนะสักอย่าง
อีกละอ่านไม่ออกอีกแล้วพ่อเครียดมากเลยนะ
นี่
ผัด
เทสโก้โลตัสคัมมอ พลัสมอสิ บางใหญ่ชั้นหนึ่ง
เดี๋ยวน่าจะรอประมาณ15 นาทีนะครับเดี๋ยวอาหารก็มาเสิร์ฟเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาหารที่ร้านนี้นะครับน่าทานขนาดไหนครับแล้วรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน
ส้มตำ
Happy Channel นะคะ
เด็กเดี๋ยวนี้แปลกนะคุยกับโทรศัพท์ก็ได้คุยกับตุ๊กตาก็ได้นะไปหมดแล้วนะเนี่ย
เราแพ้ภาพโซ
อ๋อแพร่ภาพสดเหรอพ่อนึกว่านั่งคุยคนเดียวโอ้โห
นี่ คุยกับเด็ก นั่งคุยคนเดียวก็บ้าแล้ว เฮ้ นี่คือตุ๊กตาลูกเทพของน้องฟิว
ไม่ใช่ลูกเท
ฮะ อันนี้ตุ๊กตาลูกเทพเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ยลูกเทพสวยจังเลย
นี่มันลูกฟิล์ม
ตอนนี้นะครับเมนูแรกมาแล้วนะครับนั่นก็คือต้มยำนะครับต้มยำอะไรแม่
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งนะครับ
เมนูที่สองนั่นคือข้าวเปล่า
อ้าวไม่ใช่แบบว่าน้ำข้นเหรอแม่
ไม่รู้อ่ะเขาทำเขาไม่ได้
โอ้โหดูนี่เลยนะครับดูนี่เลยนะครับว้าวแมวมือออกแมวมือออกโอ้โห
นะคะ
ตามด้วยอะไรเอ่ย
ซูชิ
ห่อหมกค่ะ
ตามด้วยนี่นะครับซูชิไม่ใช่ห่อหมกเหรอ
ใช่
ห่อหมกปลาอินทรี
นี่เดี๋ยวฟิล์มชิมก่อนเลยคนแรก
ก่อนพี่ฟิล์ม test ก่อนเลยนะครับนี่คืออะไรครับถ้ามียาพิษพี่ฟิล์มก็เสร็จก่อนเลยนะ
ห่อหมกปลาอินทรี
ขอค่ะ คุณค่ะ ห่อหมก
ห่อหมกปลาอินทรี
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ไปเก็บของเล่นแล้วลูก
ทอดมันกุ้งเหรอ
อดกินแล้วน้องฟิล์ม
อันนี้ทอดมันปลากรายค่ะ
รสชาติเป็นไงพี่ฟิล์ม มาร้านซีฟู้ดยังกินส้มตำกันอีกเหรอ
พี่ฟิล์มกิน
ใช่
กุ้งเขาเยอะไหมแม่
เยอะ
รสชาติเป็น
ดูพริกขี้หนูถ้าทานจะ จี๊ดจ๊าด
จี๊ดจ๊าด อ้าว <laughs> ครับ
ค่ะ
อ๋อสวัสดีคุณแม่ยังกับฟิล์ม นี่อะไรครับน้องฟิล
ทอดมันกุ้ง้
โอ ยอะไรอะน้องฟิล
สดๆใหม่ๆร้อน นั่นก็คือทอดมัน กุ้ง ทอดมันกุ้ง
อร่อยอ่ะต้มยำอร่อย
รสชาติเป็นไงบ้างพี่ฟิล์ม
เปรี้ยวปี๊ด
ฮะ
เปรี้ยวปี๊ดเผ็ดๆแต่ว่าแม่ให้พริกฟิล์มเยอะมาก
เอางี้ดีกว่าป้ากระเป๋ายิงฉุบใครแพ้กินคำนั้น
เออใช่โอเคไหม
เอาไหม
หนูไม่กินนะ
ฮะ
หนูไม่เอา
เหรอ เอามาแล้วเดี๋ยวพ่อสนับสนุนแม่เป่า
ไม่ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่
กับฟิล์ม
ไม่เป่ายิงฉุบใครแพ้กินคำละเม็ด มา
อืม
ไปไปซ้อมซ้อมซ้อม
อ้าว เอาเมื่อกี้ซ้อม
ซ้อมซ้อมซ้อม
ก่อนอ่ะ
เดี๋ยว
แล้วแม่นะ
อันนี้เอาจริงแล้วนะ
ไม่สอง
สองสองรอบสอง
ไม่สอง
ต่อไม่เคยจ่ามา
รอบอะไร
อันนี้จริง
แม่กินเลย
เอาละครับใครแพ้กินพริกนะครับ
นี่นะคะ
ดิบดิบ
อ่ะเลิกครั้งเดียวพอ ฟิล์ม
อะไรอ่ะ
เราเล่นแค่เกมเดียวพอนะครั้งเดียวเลิกโอเคตามนั้นจบ
อะไรเนี่ยไม่อยากแกะเลย
นี่เรายังเหลืออะไรอีกแม่
เหลือส้มตำของพี่ฟิล์มนั่นแหละ
อ๋อ
ส้มตำใครไม่รู้
งั้นเดี๋ยวขอชิมอาหารกันก่อนนะครับ
ทอดมันปลากายน่า ทอดมันปลากายนะคะน่าทานมากดูสิสีสวย
ต้มยำจริงๆนะครับ เปรี้ยวเผ็ด
ส้มตำ
หวานมันโอ้ ไม่ใช่ละ นี่อะไรพี่ฟิล์มก่อนเลย ยกมา
อันนี้อร่อย
นี่อะไร
นี่คือ
ส้มตำส้มตำของพี่ฟิล์ม
ตำไทย
เป็นไงพี่ฟิล์มอ๋อยังเลยใช่ไหม
เปรี้ยว
เป็นไงบ้างส้มตำ
เปรี้ยว
เหรอ
อร่อย
เปรี้ยวปาก
น้องฟิวอร่อยไหมครับ ครับเดี๋ยวขอทานข้าวก่อนนะแล้วเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังกันว่าจะอร่อยแค่ไหนนะครับใช่ไหม พี่วินสั่งอะไรมาลูก
หน่อมะพร้าว
โอ้โห
พี่ฟิล์มของหนูก็มีนะ
ผ่าไม่สวยเลยป้าเขาบอก
ป้าบอกผ่าไม่สวย
ไม่เป็นไรกินได้
หอมไหมหวานหอมไหม
อร่อย แล้วพี่เอาช้อนไหนตักอะ
อ๋อนั่นแหละ
ผสมต้มยำผสม
เพ ราะว่าขุดไม่ไหวลูก หนา
เนื้อหนามาก
ครับ
ความหวาน
มีความหวาน
น้ำมันมีความหวานอยู่
<laughs> ไม่หวานเดี๋ยวป้าบอกเดี๋ยวน้ำตาลมาเติม
อันนี้หนึ่งลูกนะป้าคะ อันนี้อีกลูกนึงนะคะ ทั้งหมดสองเหรอคะใช่ค่ะเมื่อกี้สั่งสอง
เลิกกินท้อ
เป็นไง
รสชาติเป็นไงพี่ฟิล์ม
หวานหอมอร่อย
แล้วมีปัญหากับอะไรเนี่ยมีปัญหากับมะพร้าวอยู่ใช่ไหม อู้มันแก่ลูก
แกะยากไม่ว่าถ้า
พ่อรู้นะเดี๋ยวพ่อจิ้มแป๊บนึง เพราะว่าอันนี้ประมาณ39
39เลย
แก่ เนี่ย39
ไม่ใช่ไม่ใช่
พอก็39
39นี่แก่นะเหมือนแม่เลยอะ กัดเข้าเปล่า
แกะไม่ได้
ฮะแข็งเหรอ
ยังกินอีก
เลิกกิน
กินน้ำเหรอลูกมันไม่ใช่มะพร้าวอ่อน
เกาะ ปักกินเนื้อได้เลยค่ะ
นี่นี่อันนี้นี่
เจาะดูเปล่า
ไม่ค่ะนี่
อุ้ยเปลือกบางเฮ้ยไม่ใช่
เนื้อหอ
อ๋อ
ให้พ่อเดี๋ยวหนูกินเนื้อนี่ เขามีช้อน
รสชาติเป็นไงบ้างน้องฟิวมะพร้าว
หวาน
ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่ร้านเอ้ยไม่ใช่ ตอนนี้นะครับเราทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ
ใช่อิ่มมาก
มีความรู้สึก
อิ่ม
อิ่มแล้วเราไปเล่นไอซ์สเก็ตมา
เนี่ยคือแบบ ไอเนี่ยตำแหลคือแบบไม่เผ็ดเท่านี้นะนี่อะไรตำไทย
ฮีโร่ไหลนะครับ
ฟิล์มน้ำหมดแก้วอะ
ตำไทยต้องกินเผ็ด พอ
อร่อยไหม
อร่อยพี่ฟิล์ม
แม่
อร่อยเห็นไหมหมดเลย
พี่ฟิล์ม
แม่เป็นคนกินเผ็ดได
อะไรน้องฟิวว่าอะไรลูก
้
พออิ่มเสร็จปุ๊บเราไปเล่นไอซ์สเก็ตกันดี
แล้ววันนี้นะคะฟิล์มฟิลแม่พ่อนะคะ ก็ได้มากินอาหารที่เดอะเคฟนะคะ แหลมเจริญค่ะซีฟู้ดก็อร่อยมากเลยนะคะ ก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย